สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสามคู่ในการลุ้นแชมป์จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฉพาะสามคู่ก่อนในการลุ้นแชมป์ ขณะนี้เวลาห้าทุ่มเจ็ดนาทีนะครับ ตะกี้ดูคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบลงไปแล้วโอ้โห ก็ คาบ้านนี่แล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้าน เป็นนัดที่เท่าไหร่เราไม่รู้ ก็ ผล ผลการแข่งขัน โฟกัสห้านัดล่าสุดของทีมที่จะลุ้นแชมป์นะครับมีลิเวอร์พูลฟอเรสต์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับ นัดแรกจบลงไปก็เข้าเป้าอยู่สอง สองทีมนะครับ ส่วนปืนใหญ่ เพิ่งทราบว่าซาลิบาเจ็บนะครับลงกับแอสตันวิลล่านำไป สองศูนย์ แล้วโดนตีไปเสมอไป สองสอง เมื่อคืนนี้เมื่อคืนก่อนนี้ เมื่อวานนี้ว่างั้นเถอะ ส่วน นอตติงแฮมฟอเรสต์กับเซาท์แฮมป์ตันจบลงไปตะกี้ครับเกือบเกือบ สามสาม ว่างั้นเถอะเกือบเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน สามสาม แต่ว่าก็ชนะไปได้ สามประตูต่อสองนะครับส่วนที่เตะก่อนหน้านี้คือลิเวอร์พูลนะครับ ก็เปิดบ้าน เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็ ชนะเจ้าบ้านไปสองประตูต่อศูนย์ก็เข้าเป้าสองทีมนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนณขณะนี้ณปัจจุบันนี้ ลิเวอร์พูลนะครับมีห้าสิบแต้มเนี่ยโดยการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบห้า เสมอห้าแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับ ขึ้นแท่นห้าสิบแต้มก่อนทุกทีมเลยครับ ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่วันนี้เฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้สามประตูต่อสองหลังจากนำในครึ่งแรกนะสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็โดนตีตีมา สามสอง ก็นึกว่าจะ สามสาม ซะอีกก็มีสี่สิบสี่แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบสองนัด ชนะสิบสามเสมอห้าแพ้สี่นะครับสี่สิบสี่แต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยไปสะดุดกับแอสตันวิลล่านะครับเมื่อคืนนี้ แข่งยี่สิบสองชนะสิบสองเสมอแปดแพ้สองนะครับมีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับตามตารางด้านล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมามาลุ้นกันในอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้อนรับการมาเยือนจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอีสวิครับไม่น่ามีอะไรนะไม่น่าจะติดปัญหาอย่างไรน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะถูกคั่นกลาง กับอาร์เซนอลครับด้วยแมตช์ ยู ซี แอล นะครับหรือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ลิเวอร์พูลนี่จะ จะฟัดกับลิวก่อนนะครับ เดี๋ยวมีตารางอีกตารางหนึ่งครับสำหรับ ยู ซี แอล เดี๋ยวไปติดตามดูได้ เพราะฉะนั้น อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่จะล้านิดนึงนะครับ ส่วน Nottingham Forest ไม่มีอะไรครับไปเยือนบอร์นมัธก็ ก็น่า <laughs> ก็ถือว่าจะหนักน่าหนักใจอยู่แล้ว ไปเยือนวิตาลิตี้สเตเดียมนะครับก็ถือว่าน่าหนักใจอยู่เพราะว่าบอร์นมัธเนี่ย เมื่อวานเนี่ยโชว์ฟอร์มดีมากเลยครับถล่มนิวคาสเซิลคาเซนเจมส์ปาร์คไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยเด็ดเด็ดเลยครับ ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าทั้งสองทีมนะครับสี่ทุ่มตรงนะครับนี่คือนัดที่ยี่สิบสามนะลิเวอร์พูลแล้วก็ฟอเรสต์ จะลงฟาดแข้ง เวลาเดียวกันเลยครับทั้งสามทีมเลยครับอาร์เซนอลก็จะไปเยือนวูฟไม่น่ามีอะไรครับไปเยือนวูฟ โอ้วูฟเนี่ยฟอร์มฟอร์มแกว่งไปแกว่งมายังหาหาหลักไม่เจออยู่ ก็น่าจะมีชัยทั้งสามทีมในนัดที่สองของห้านัดนะครับ นี่คือโฟกัสห้านัด จากนี้ไปนะครับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ไม่เอาทัวร์นาเมนต์อื่น เพราะว่า เอ่อ เอ่อเราจะเอาแบบชัดเจนเลยว่า ทีมไหนจะได้เปรียบทีมไหน จะสะดุดเนี่ยเราเราจะเห็นในห้านัดทีละห้านัดทีละห้านัดเลยครับ ก่อนนัดที่สองของทุกทีมทั้งสามทีมนี่ไม่น่าพลาดนะคิดว่านะแอดมินไม่น่าพลาดแต่จะมา หรือ <laughs> ขอขออภัยหรือ Nottingham Forest จะมาสะดุดไอ้ตรงที่ Vitality Stadium นะครับ ลองดูนะครับไปเจอบอร์นมัธเพราะว่าบอร์นมัธอย่างที่ทราบกันนะเมื่อคืนนี้ถล่มนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คไปสี่ประตูต่อหนึ่ง จะมาสะดุดดุดตรงนี้หรือไม่อ่าติดตามรับชมนะครับ ลิเวอร์พูลไม่น่าสะดุดครับแล้วก็อาร์เซนอลไม่น่าสะดุดนะครับ ก็คร่าวๆนะครับส่วนนัดที่สามเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับนัดที่สาม สี่ ห้าเดี๋ยวว่ากันอีกทีลิเวอร์พูลเดจะ จะมีแมตช์ตกค้างอยู่ครับแอดมินไม่นับนะครับแมตช์ตกค้างเพราะว่า มันเป็นนัดที่สิบห้าละตอนนี้มันนัดที่ยี่สิบสามไล่กันไปตามนี้อยู่ อ่าลิเวอร์พูลอาจจะทำศึกเมอร์ซีไซด์นี่อาจจะแพ้ก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้คะแนนลิเวอร์พูลนำอยู่นะครับนำอยู่หกแต้มนะครับนำทั้งสองทีมอยู่หกแต้มอย่างไรติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับขณะรายงานเนี่ย รอผล แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชนะครับลองดูว่าคู่นี้จะพลิกอีกไหม จะพลิกเหมือนอาร์เซนอล เสมอแอสตันวิลล่าไหมติดตามรับชมแต่ถ้าถ้าถ้าจะยากนะครับถ้าจะยากเพราะว่า อิปสวิชไปเยือนด้วย น่าจะใช้ตรงนี้ ชิงความได้เปรียบ และเรือใบจะเก็บสามแต้มขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ลำดับที่ ที่ห้าได้นะครับจะเขี่ยเชลซีลงไปเลยนะครับซึ่งเชลซีกับวูฟจะฟาดแข้งในวันวันอังคารนะครับวันพรุ่งนี้ดึกๆนะตีสาม ก็จะตรงกับวันอังคารอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ